เราจะสร้างสิ่งที่มันดึงดูดให้กับคนได้ยังไง สิ่งแรกเลยก็คือเวลาที่เราเอาตัวเองออกหน้ากล้องเนี่ยค่ะ เอาตัวเองออกหน้ากล้องเริ่มทำคลิป แต่วันนี้ถ้ายังไม่กล้าทำคลิปให้ลงเป็นภาพก่อน แต่ที่สำคัญคือเราต้องสร้างเพจ อันดับแรกนะ ไปสร้างเพจก่อนเลยนะคะ เปิดเพจก่อนเลย คีย์สำคัญที่มันจะแตกต่างกับคนอื่นนะคะ คุณต้องแทรกทัศนคติหรือว่าความรู้สึกของคุณลงไปในภาพด้วยนะคะ มันจะเป็นการให้ประโยชน์นะคะ ถ้าวันนี้อยากเริ่มต้นในการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ รวมไปถึงแม่ค้าออนไลน์ด้วยนะ ถ้ามาสายความรู้เหมือนแพรนะคะ แพรก็จะเป็นคอร์สออนไลน์ใช่ไหมแพรทำคอร์สออนไลน์ เพราะฉะนั้นแล้วการที่คนเข้ามาดูเรานะคะ การเริ่มต้นของเราเนี่ย เราต้องแทรกทัศนคติที่ดีนะคะ แทรกทัศนคติที่ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสร้างตัวตนเนี่ย ถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นอะไร ให้เริ่มต้นด้วยความคิดที่ว่าเราอยากให้คนจดจำเราในเรื่องอะไรนะคะ คนดังส่วนมากเราก็จะเจอคลิปเขาในคลิปแรกคลิปนั้นนะคะ อาจจะไม่ใช่คลิปแรกของเขานะ แต่ว่าเป็นคลิปแรกที่เรามองเห็นว่าเฮ้ยเขาเล่นตลกจะมียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งก็คือแกล้งเพื่อนเห็นไหมคะ มันเป็นภาพจำมันเป็นภาพจิตที่เราจำเขาในวันแรก